สบายดี สบายดีนะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดแนวดักปลาซิว
เว้าได้เต็มปากเต็มคำว่าเสี่ยวข้อย ผู้ใดเชื่อลาว เชื่อ
แนวดักปลาซิวจากขวดพลาสติกเก่าพี่น้อง ปลาซิวดักกุ้ง มาลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ ว่าสิได้ผลหรือบ่ มาติดตามชมเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง เบิ่งกันเลย เฮาสิเริ่มลงมือเฮ็ดกันเลยเนาะพี่น้อง หลังจากเฮาเฮ็ดแล้ว หน้าตามันก็สิเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง หน้าตาก็สิเป็นแบบนี้ นี่ เฮาก็เอาเหยื่อใส่ข้างในนี่พี่น้อง เหยื่อใส่ข้างใน ปลามันก็สิเข้าไปอยู่ในขวด เอาติดตามชมเบิ่งต่อไปพี่น้อง ว่ามันสิเป็นแนวใด